พระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา วันนั้นศิษย์สองคนกำลังเดินทางไปยังหมู่บ้านเอมมาอุส ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณ 11 กิโล ทั้งสองคนสนทนากันถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขณะที่กำลังสนทนาและถกเถียงกันอยู่นั้น พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาร่วมเดินทางด้วย แต่เขาจำพระองค์ไม่ได้ เหมือนดวงตาถูกปิดบัง พระองค์ตรัสถามว่า ท่านเดินสนทนากันเรื่องอะไร ทั้งสองคนก็หยุดเดิน ใบหน้าเศร้าหมอง ศิษย์ที่ชื่อเคลโอปัสถามว่า ท่านเป็นเพียงคนเดียวที่แวะมาในกรุงเยรูซาเล็มหรือ ซึ่งไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นั่นเมื่อ 2-3 วันมานี้ พระองค์ตรัสถามว่า เรื่องอะไรกัน เขาตอบว่า ก็เรื่องพระเยซูชาวนาซาเร็ธ ประกาศกทรงอำนาจในกิจการและคำพูด เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และต่อหน้าประชาชนทั้งปวง บรรดาหัวหน้าสมณะและผู้นำของเรามอบพระองค์ให้ต้องโทษประหารชีวิต และตรึงพระองค์บนไม้กางเขน เราเคยหวังไว้ว่าพระองค์จะทรงปลดปล่อยอิสราเอลให้เป็นอิสระ แต่นี่เป็นวันที่สามแล้ว ตั้งแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สตรีบางคนในกลุ่มของเราทำให้เราประหลาดใจอย่างยิ่ง เขาไปที่พระคูหาตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อไม่พบพระศพ เขากลับมาเล่าว่าได้เห็นนิมิตของทูตสวรรค์ซึ่งพูดว่าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ บางคนในกลุ่มของเราไปที่พระคูหา และพบทุกอย่างดังที่บรรดาสตรีเล่าให้ฟัง แต่ไม่เห็นพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เจ้าคนเขลาเอ๋ย ใจของเจ้าช่างเชื่องช้าที่จะเชื่อข้อความที่บรรดาประกาศกกล่าวไว้ พระคริสตเจ้าจำเป็นต้องทรมานเช่นนี้ พระคริสตเจ้าจำเป็นต้องทรมานเช่นนี้ เพื่อจะเข้าไปรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์มิใช่หรือ และพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ทุกข้อที่กล่าวถึงพระองค์ให้เขาฟัง โดยเริ่มตั้งแต่โมเสสจนถึงบรรดาประกาศก เมื่อพระองค์ทรงพระดำเนินพร้อมกับศิษย์ทั้งสองคนใกล้จะถึงหมู่บ้านที่เขาตั้งใจจะไป พระองค์ทรงทำท่าว่าจะทรงพระดำเนินเลยไป แต่เขาทั้งสองคนรบเร้าพระองค์ว่า จงพักอยู่กับเราเถิด เพราะใกล้ค่ำและวันก็ล่วงไปมากแล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปพักกับเขา ขณะประทับที่โต๊ะกับเขา พระองค์ทรงหยิบขนมปัง ทรงถวายพระพร ทรงบีบขนมปัง และทรงยื่นให้เขา เขาก็ตาสว่างและจำพระองค์ได้ แต่พระองค์หายไปจากสายตาของเขา ศิษย์ทั้งสองคนจึงพูดกันว่า ใจของเราไม่ได้เร่าร้อนเป็นไฟอยู่ภายในหรือ เมื่อพระองค์ตรัสกับเราขณะเดินทาง และทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟัง เขาทั้งสองคนจึงรีบออกเดินทางกลับไปกรุงเยรูซาเล็มในเวลานั้น พบบรรดาอัครสาวก 11 คนกำลังชุมนุมกันอยู่กับศิษย์คนอื่นๆ เขาเหล่านี้บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้วจริงๆ และทรงสำแดงพระองค์แก่ซีโมน ศิษย์ทั้งสองคนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทาง และเล่าว่าตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบิขนมปัง ข้อคิดจากพระวรสารและพระคัมภีร์ การรู้จักใครสักคนหนึ่งหมายถึงการเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวอย่างแน่นแฟ้นกับบุคคลนั้น พระเยซูเจ้าทรงปรารถนาให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันของเรากับพระองค์แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ผ่านทางพิธีมิสซา เหมือนบรรดาอัครสาวก พระองค์ไม่ได้ประทานเงินหรือทองแก่เรา แต่ประทานบางสิ่งที่มีค่ามากกว่า เราจึงต้องตระหนักและสำนึกถึงคุณค่ายิ่งใหญ่ของสิ่งที่เราได้รับจากพระองค์แบบเปล่าๆในมิสซา ในแต่ละวันเราได้รับของประทานที่จำเป็นสำหรับชีวิตแบบให้เปล่าจากพระองค์มากมาย เช่น อากาศที่เราหายใจ วันใหม่อีกวันหนึ่ง แสงอาทิตย์ในยามเช้าของแต่ละวัน เป็นต้น แต่น้อยคนที่ตระหนักถึงคุณค่าและขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งเหล่านี้ ทุกวันใหม่พระเยซูเจ้าทรงมอบถ้อยคำจากพระคัมภีร์ เพื่อส่องสว่างจิตใจของเรา และประทานพระกายและพระโลหิต เพื่อทำให้ชีวิตฝ่ายจิตของเรามีกำลังเข้มแข็งขึ้น เราต้องไม่รับพระพรเปล่านี้โดยปราศจากการขอบคุณพระองค์